สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วัน สู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวัง วันนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ด ของซีรีส์นี้แล้วนะครับ หัวข้อพระคัมภีร์สำหรับเฝ้าเดี่ยววันนี้ ก็ต่อจากเมื่อวานนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งซามูเอลบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สี่สิบห้า ถึง สี่สิบเจ็ด ที่กล่าวว่า ดาวิดพูดกับคนฟิลิสเตียคนนั้นว่า เจ้ามาสู้กับข้าด้วยดาบและหอกซัด แต่ข้าจะสู้กับเจ้าในนามของพระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอล วันนี้แหละ พระเจ้าจะทำให้เจ้าตกอยู่ในกำมือของข้า ข้าจะชนะเจ้าแน่ วันนี้ข้าจะเอาซากศพของกองทัพฟิลิสเตีย เลี้ยงนกบนท้องฟ้าและสัตว์ป่าแห่งแผ่นดิน เพื่อทั้งโลกจะได้รู้ว่ามีพระเจ้าอยู่ในอิสราเอล ทุกคนที่มาอยู่รวมกันที่นี่ จะได้รู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ช่วยด้วยดาบหรือหอก แต่เป็นแค่หนังสติ๊กกับก้อนหิน เพราะการศึกเป็นของพระเจ้า และพระองค์ได้มอบพวกเจ้าไว้ในกำมือของพวกเราแล้ว พี่น้องที่รักครับเฝ้าเดี่ยววันนี้เรามาใคร่ครวญสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์กันต่อนะครับ เป็นเรื่องราวต่อจากเมื่อวาน ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรกขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้า ค้นหาได้จากเพลย์ลิสต์ช่องนี้นะครับ พี่น้องที่รักหลังจากที่กษัตริย์ซาอูลอนุญาตให้ดาวิดไปสู้กับเจ้ายักษ์โกลิอัท ดาวิดทำอะไรรู้ไหมครับ พระคัมภีร์ตอนนี้กล่าวว่า ดาวิดก็วิ่งออกไปหาเจ้ายักษ์โกลิอัท ซึ่งมีเสื้อเกราะและดาบกับหอกดูน่ากลัวน่าเกรงขามมากนะครับ เขาร้องตะโกนไปว่า วันนี้ชัยชนะจะเป็นของฉัน ฉันไม่ได้มาสู้กับเจ้าด้วยดาบหรือหอก แต่ฉันมาสู้กับเจ้าโดยพระนามของพระเจ้า เพราะการศึกนี้เป็นของพระเจ้า และพระองค์ได้มอบพวกเจ้าไว้ในกำมือพวกเราแล้ว พี่น้องครับมาถึงตรงนี้คุณเห็นอะไรบางอย่างไหมครับ เขาไม่ได้ทำแบบทหารทั้งกองทัพที่เอาแต่นั่งจ๋องหวาดกลัว ทหารทั้งกองทัพเอาแต่พูดยกย่องสรรเสริญความน่ากลัวของศัตรูร่างยักษ์ ในขณะที่ดาวิดทำสิ่งที่ตรงกันข้าม เขาร้องตะโกนยกย่องสรรเสริญพระเจ้าแทน และตะโกนไปว่า วันนี้ฉันจะชนะแน่ เพราะศึกครั้งนี้เป็นของพระเจ้า แม้เจ้าจะมีดาบมีหอกมีอาวุธ ครบมือ แม้จะดูตัวใหญ่น่ากลัว แต่ฉันไม่กลัว เพราะฉันมีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ฉันจะใช้แค่หนังสติ๊กกับก้อนหิน ก็ล้มเจ้าได้สบายๆ เพราะพระเจ้าของฉันทรงพระชนอยู่ และทรงสถิตอยู่กับฉัน หลังจากนั้นดาวิดก็ล้มยักษ์ได้สบายๆ ด้วยการเหวี่ยงก้อนหินจากสลิงของเขาไปถูกหน้าผากเจ้ายักษ์โกลิอัทจนมันล้มตายทันทีนะครับ พี่น้องที่รักตรงนี้เป็นไฮไลท์การเฝ้าเดี่ยววันนี้นะครับ และทำให้ชีวิตที่เคยตกต่ำย่ำแย่ของผม ฟื้นตัวจากธุรกิจที่เจ๊งเพราะสึนามิ ทำให้ผมได้หลุดพ้นจากหลุมแห่งความสิ้นหวัง ข้อพระคัมภีร์วันนี้ได้เคยช่วยชีวิตผมมาแล้วครับเมื่อหลายปีก่อน คุณรู้ไหมครับว่าทำไมดาวิดต้องร้องตะโกนไปแบบนี้ ทำไม เขาก็สามารถที่จะแค่อธิษฐานเงียบๆ แล้วก็วิ่งออกไปเงียบๆ แล้วก็ไปสู้กับเจ้ายักษ์โกลิอัทเลย เขาก็ทำแบบนี้ได้ไม่ใช่หรือ ทำไมเขาจะต้องมาร้องตะโกนใส่ศัตรูของเขา ฟังดูเหมือนเขาอยากจะข่มขวัญเจ้ายักษ์โกลิอัทนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่การข่มขวัญศัตรูนะครับ แต่มันเป็นการร้องตะโกนให้ตัวเขาเองได้ยินต่างหาก มันเป็นการทำให้ตัวเขาเกิดมีใจฮึกเหิมกล้าหาญ ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขา เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะเจ้ายักษ์ โกลิอัทนี้คงจะไม่ตกใจกลัว กับคำพูดของดาวิด เขาเป็นชาวฟิลิสเตีย เขาไม่ได้เชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแบบดาวิด ดังนั้น มันจึงไม่มีความจำเป็นใดๆที่ดาวิดจะต้องมาร้องข่มขวัญให้เจ้ายักษ์ตกใจกลัวนะครับ แต่ที่ดาวิดร้องตะโกนว่า เขาชนะการศึกครั้งนี้แน่ เพราะการศึกครั้งนี้เป็นของพระเจ้า และพระเจ้าจะทำให้ข้าศึกอยู่ในกำมือของกองทัพอิสราเอล เขาร้องเพื่ออะไรล่ะครับ มันก็เป็นเพื่อ เอ่อเป็นการสร้างพลัง ของความคาดหวังในทางบวก คาดหวังว่าเขากำลัง จะล้มข้าศึกตัวยักษ์นี้ได้ ความคาดหวังมาจากความศรัทธาเชื่อมั่นในพลังไร้ขีดจำกัดของพระเจ้า แม้ตัวเขาจะเล็กกว่าหลายเท่า มีเรี่ยวแรงกำลังน้อยกว่าหลายเท่า มีอาวุธก็แค่หนังสติ๊กกับก้อนหินก็ตาม แต่การร้องตะโกนด้วยคำพูดเชิงบวก ไม่ใช่เป็นการข่มขวัญศัตรู แต่เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้ตัวเองฮึกเหิมยิ่งขึ้น มีความหวังในชัยชนะ และความหวังนี้เกิดจากความเชื่อมั่นในพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เมื่อเขามีความเชื่อมีความหวังในพระเจ้าเต็มเปี่ยม เขาก็มีพลังสามารถที่จะล้มศัตรูที่น่าเกรงขามได้อย่างง่ายดายและอัศจรรย์นั่นเองล่ะครับ พี่น้องครับ ถ้าคุณศึกษาศาสตร์ เอ็น แอล พี ซึ่งก็คือเทคนิคการโปรแกรมจิตใต้สำนึก วิชาการด้านนี้จะสอนให้คุณ พูดย้ำเชิงบวกกับตัวเองบ่อยๆ และเมื่อคุณมีความเชื่อมั่นในคำพูดที่คุณเฝ้าพูดตอกย้ำกับตัวเองบ่อยๆ จนมันฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึก คุณก็จะเกิดความหวังและกำลังใจขึ้นมา และเมื่อเมื่อคุณเกิดความหวังกำลังใจในพระเจ้าแล้ว คุณก็จะเกิดพลังเข้มแข็ง ในการกระโดดเข้าใส่อุปสรรคหรือปัญหาชีวิตคุณได้ คุณจะมีความเชื่อมั่นและมีความคาดหวังว่า คุณจะเอาชนะทุกสิ่งที่น่ากลัวได้หมด โดยพระเจ้าผู้สถิตอยู่กับคุณ คุณจะมั่นใจว่า สามารถเอาชนะได้ด้วยแค่หนังสติ๊กและก้อนหิน ซึ่งก็คือเพียงแค่สิ่งเล็กน้อยที่คุณมีอยู่ตอนนี้เท่านั้น พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และไร้ขีดจำกัด กำลัง back up support ทุกอย่าง ที่คุณทำไม่ได้ จนคุณก้าวไปสู่ชัยชนะในทุกปัญหาได้อย่างง่ายดาย พี่น้องที่รักครับ การพูดย้ำเชิงบวกกับตัวเอง มีความสำคัญมากๆเลยนะครับ ในขณะที่คุณอธิษฐานขอบางอย่างแล้ว และกำลังรอคอย โดยที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณจำเป็นจะต้องหล่อเลี้ยงความเชื่อและความหวังของคุณ เอาไว้ด้วยถ้อยคำ เชิงบวก ที่พูดย้ำกับตัวเองไปเรื่อยๆทุกๆวันนะครับ มิฉะนั้นคุณก็จะกลายเป็นแบบทหารชาวยิวทั้งกองทัพ พวกเขาเอาแต่พูดย้ำเชิงลบกับตัวเอง คาดหวังแต่สิ่งเลวร้าย ที่จะเกิดขึ้นตลอดเวลา ถ้อยคำเชิงลบที่คุณพูดในใจหรือพูดกับคนอื่นๆ อย่างไม่มีสติรู้ตัว มันจะทำให้คุณกลายเป็นเหมือนทหารที่เอาแต่นั่งจ๋องหลบอยู่หลังกองทัพ เพราะเจ้าเสียงในหัวของคุณ ที่หรือที่ออกมาจากปากของคุณ มันจะไปข่มขวัญให้คุณหวาดกลัว ต่ออุปสรรคและปัญหาทุกอย่างจน คุณกลายเป็นอัมพาต ไม่กล้าลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆเลย ไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาเดินก้าวแรก เพื่อให้พระเจ้าช่วยคุณในก้าวที่สองและก้าวที่สามต่อต่อไป เมื่อคุณไม่ยอมแม้แต่จะก้าวเดินก้าวแรก ชัยชนะก็ไม่มีวัน มาถึงคุณเลยครับ พี่น้องที่รักเฝ้าเดี่ยววันนี้ให้คุณหยุดนิ่งชั่วขณะ ทบทวนชีวิตตัวเอง อธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า คุณมักจะเผลอที่จะพูดย้ำกับตัวเองแบบไหน ผมขอย้ำว่าเผลอนะครับ คนเรามักจะเผลออยู่เรื่อย เอ่อ และคุณก็ไม่รู้ตัวเลยว่าคุณกำลัง พูดย้ำกับตัวเองแบบไหน คุณเอาแต่พูดยกย่องสรรเสริญความน่ากลัวของอุปสรรคและปัญหาที่เจอขณะนี้ หรือคุณพูดแบบดาวิดร้องตะโกนยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ถ้าขณะนี้คุณเจ็บป่วย คุณพูดย้ำกับตัวเองแบบไหนอย่างไร หรือถ้าคุณขณะนี้เป็นหนี้ก้อนโต คุณพูดย้ำกับตัวเองแบบไหนอย่างไร ถ้าคุณยอดขายตก รายได้ไม่พอค่าใช้จ่าย ขณะนี้คุณกำลังพูดย้ำกับตัวเองแบบไหนอย่างไรครับ ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ วันๆคุณเอาแต่โพสต์ข้อความในไลน์ในเฟซ บ่นกับคนนั้นคนนี้ถึงความน่ากลัวของปัญหาในเรื่องความเจ็บป่วยหรือหนี้สินของคุณ หรือเอาแต่บ่นถึงความเป็นไปไม่ได้ที่จะหลุดพ้นจากปัญหา หรือเอาแต่บ่นถึงความจำกัดของตัวคุณเอง คุณลองสังเกตตัวเองดูนะครับ ถ้าคุณพบว่าตัวคุณกำลังเป็นแบบนี้ มักจะพูดยกย่องสรรเสริญปัญหา แทนที่จะพูดยกย่องสรรเสริญพระเจ้า เฝ้าเดี่ยววันนี้ผมขอหนุนใจให้คุณกลับใจใหม่ สารภาพตรงๆกับพระเจ้าว่า คุณกำลังขาดความเชื่อมั่น และกำลังสิ้นหวังในพระเจ้า บอกกับพระองค์ว่า คุณจะเอาเวลามาใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์ให้มากขึ้น จะอ่านพระคัมภีร์อธิษฐาน และพูดย้ำเชิงบวกกับตัวเองให้มากขึ้น ถ้าคุณยังไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจอยากจะอ่านพระคัมภีร์ ก็อาจเริ่มจากการใช้วิธีเปิดฟังคลิปเสียงในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว ที่เสริมสร้างความเชื่อและความหวัง ซึ่งผมได้ทำไว้มากมายแล้วหลายคลิป ใน YouTube ช่องนี้นะครับ ขอหนุนใจให้คุณเปิดฟังซ้ำบ่อยๆ เดี๋ยวคุณก็จะเกิดแรงบันดาลใจ อยากอ่านพระคัมภีร์ อยากเฝ้าเดี่ยวสนทนากับพระเจ้าเอง แต่สิ่งที่ควรทำให้บ่อยที่สุดนอกจากอ่านพระคัมภีร์อธิษฐาน นอกจากฟังคลิปเสียงในซีรีส์ต่างๆแล้ว ผมขอให้คุณขยันพูดย้ำเชิงบวกกับตัวเองให้บ่อยที่สุด ตลอดเวลาทั้งวันไปด้วยนะครับ ตื่นเช้ามาก็รีบพูดกับตัวเองทันที ก่อนจะมีความคิดใดๆผุดขึ้นมา และพูดตอกย้ำเชิงบวกกับตัวเองไปตลอดทั้งวันด้วยนะครับ โดยพูดทำนองว่า ฉันเป็นลูกพระเจ้าแล้ว พระเจ้ารักฉันและทรงสถิตอยู่กับฉัน พระเจ้ายิ่งใหญ่ไร้ขีดจำกัด ยิ่งใหญ่กว่าอุปสรรคปัญหาใดๆในชีวิตฉัน พระเจ้ากำลังตอบคำอธิษฐานของฉันอยู่ วันนี้พระเจ้าจะทำให้มีการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตฉัน วันนี้สิ่งดีๆกำลังหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตฉัน วันนี้การงานของฉันกำลังเจริญรุ่งเรือง วันนี้ธุรกิจของฉันกำลังก้าวหน้า วันนี้สุขภาพของฉันกำลังดีขึ้นแข็งแรงขึ้น วันนี้ครอบครัวของฉันกำลังรักใคร่ปองดองกันมากขึ้น วันนี้พันธกิจรับใช้ของฉันกำลังขยับขยายเกิดผลมากขึ้น วันนี้ฉันมีชัยชนะเหนืออุปสรรคปัญหา พระเจ้าได้ มอบพวกมันให้อยู่ในกำมือของฉันแล้ว วันนี้ฉันเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต โดยพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และทรงสถิตอยู่ในตัวฉัน ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ ยิ่งคุณมี กำลังมีปัญหาใหญ่โตมากเท่าไหร่ ขอหนุนใจให้คุณยิ่งจะต้อง หยุดที่จะพูดยกย่องสรรเสริญปัญหานั้น และหันมายกย่องสรรเสริญพระเจ้า ด้วยการพูดตอกย้ำถ้อยคำเชิงบวกแบบนี้เข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณทุกๆวันนะครับ ถ้าจิตวิญญาณของคุณเต็มเปี่ยมด้วยความหวังและกำลังใจที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้า ซึ่งคุณหมั่นพูดตอกย้ำเชิงบวกให้กับตัวเองฟังอยู่ทุกๆวัน คุณก็จะมีชัยชนะตั้งแต่อยู่ในมุ้งนะครับ แต่ว่าถ้าจิตวิญญาณของคุณขาดศรัทธา ขาดความหวังในพระเจ้า คุณก็จะแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้งเช่นกัน ดังนั้นขอหนุนใจว่าอย่าเป็นคริสเตียนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับ ให้ทำแบบดาวิดร้องตะโกนใส่อุปสรรคปัญหา แบบที่ดาวิดร้องตะโกนใส่เจ้ายักษ์โกลิอัท ตื่นเช้ามาก็ร้องตะโกนไปเลยว่า วันนี้พระเจ้าจะทำให้ฉันมีชัยชนะ พระเจ้าจะทำให้ฉันเป็นผู้พิชิต ฉันจะมีชัยชนะแน่ๆกับ ทุกความเจ็บป่วย ฉันจะมีชัยชนะแน่ๆเหนือหนี้สิน ฉันจะมีชัยชนะ เหนือความขัดแย้งทุกอย่าง เพราะพระเจ้ารักฉัน และกำลัง back up สนับสนุนฉัน พี่น้องที่รักให้คุณร้องตะโกนถึงชัยชนะของคุณให้บ่อยที่สุดตลอดทั้งวันนะครับ แล้วคุณจะชนะตั้งแต่อยู่ในมุ้งแบบเดียวกับดาวิดครับ คุณจะกลายเป็นคนที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นในทุกด้านของชีวิต กลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่คนอื่นได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ